สามัญประจำบ้าน ตอนเลือดกำเดาไหลทำยังไงถูกต้องที่สุด
ฉันต้องมีซิกแพค ต้องผอม ต้องหุ่นดีให้ได้ เริ่มเล่นไหนก่อนดีวะ เล่นไง วอร์มก่อนละกัน อึ๊บ เอ้ย โทษนะคะ ใช่เทรนเนอร์หรือเปล่าคะ
ครับ
คือช่วงนี้อยากกระชับแขนนะคะ อยากจะให้คุณเทรนเนอร์ช่วย train ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม โอเค
<laughs>
ก็ก่อนอื่นก็ต้องนั่งตัวตรงก่อนเนาะแล้วก็
ค่ะตัวตรง
เราจะเล่นที่ biceps เนาะเพราะว่า biceps
แป๊บนึง biceps อยู่ตรงไหนคะ
คืออยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้คือ biceps เหรอคะ
ใช่ครับผม biceps
โอ้
อ่าก็ก่อนอื่นก็
ค่ะ
ครับผมโอเคพอแล้วนะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเล่นอย่างนี้ อ่า
ช่วยทำให้ดูอีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้ได้ตรงนี้
อื ม
หนึ่ง สอง อ่ะลองทำดูครับ
เพื่อนสาวนี่หว่า เลือดกำเดาไหล ต้องเงยหน้า
เลือดกำเดาไหลแบบนี้ไม่ต้องเงยหน้าขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
มาได้ไงอะคะ
ไม่ต้องสนใจแล้วค่ะว่ามาได้ยังไงมารู้วิธีการจัดการกับเลือดกำเดาไหลจะดีกว่าถ้าเป็นเด็กนะคะแล้วต้องเงยหน้าอย่างนี้อาจจะสำลักได้ค่ะเลือดอาจจะลงคอเด็กอาจจะอาเจียนได้แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะก้มหน้าหรือเงยหน้าไม่มีปัญหาค่ะ
งั้นหนูไม่ควรเงยหน้าใช่ไหมคะ เพราะว่าหน้าหนูยังเด็กอยู่เลยอะค่ะ
หน้าหนูไม่เด็กแล้วนะคะเรามาทำความเข้าใจที่ถูกต้องกันดีกว่าค่ะอันดับแรกนะคะต้องนั่งตัวตรงค่ะเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยใช้มือบีบจมูกทั้งสองข้างระหว่างที่บีบจมูกหายใจทางปากได้นะคะเอาผ้าสะอาดหรือทิชชู่เช็ดรอยเลือดที่จมูกให้สะอาดนะคะหลังจากนั้นเอาน้ำแข็งประคบที่จมูกเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงที่จมูกน้อยลงก็จะลดการหลั่งของเลือดได้ค่ะทำอย่างนี้สัก 2-3 ครั้งถ้าอาการไม่ดีขึ้นต้องไปพบแพทย์นะคะ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ขอตัวไปเลงหนุ่มต่อนะคะ
<laughs> เชิญเลยค่ะระวังจมูกด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่ายถ้าดูรายการสามัญประจำบ้านค่ะ